หมีหมีขอ หางเขาเป็นตะขอนั่นไง
มาแล้ว
นั่นปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนไหนไหน
ตัวใหญ่
อุ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยทำไมทำเสียงแบบนั้นอ่ะ
กล้วยอยู่นู่น
เป็นลูกหรือเปล่า
ป้า ป้าบอกว่าอะไรนะกล้วยไม่กินเหรอ
กินเลย
เขากินแล้วนี่ไงหมดลูกอ่ะ
ให้ลูกนึง
ป๊าป๊า
ว้าตัวนี้ดิ
ดูตัวนี้ส
โอ้ยิ
เฮ้ย
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
ก็แดดมันบังอะเนาะ ทำไมสีผิวมันนูเลย
ยืนแล้วยืนแล้ว
ทำไมทำไม
สูงกว่าสูงสูงมากเลย
ทำไมสีผิว ทำไมสีของไอตัวนี้มันเหมือนหนูเลย
ดำๆ
เออใช่แล้ว สีเหมือนหนูเลย อืม สีสีเหมือนหนูเลย <laughs> ไปถ่ายตัวอื่นกันต่อ
หมดไหม
ไม่มีเหรอฮิปโปโปเตมัสอะ
เก้งไม่เห็นมีเก้ง
โทรศัพท์งงงงกับกล้องบอกจริง อันนี้คือตัวอะไรอ่ะป๊าป๊า
เก้ง ไม่เห็นมี นู่น
เดีย
ดูดิ
เดีย
เออ
บาเดีย ใช่ไหม
มันมากิน
อ่านถูกไหม มันไม่ชอบ เอาเอาขนมปกติให้มันนะ ปกติมันต้องมีหลายตัวเหรอ ผมว่าเคยมาส่งน้ำที่นี่ไหม
ไม่
เดี๋ยวรู้ได้ไงที่มา
ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วไปกินอาหารเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากินกล้วยแล้ว จมูกไวมากเลยนะ
ตัวอะไร
เดีย
เออเดีย
เก้ง
อ่ะมันหากล้วยแล้วเนี่ยเมื่อกี้ฉันโยนไป ข้างหลังข้างหลัง นู่นกรงนู่นในกรงนู่นมีตัว
เกีย
อันนี้ห้ามเข้า
เพจกักกันโรค โอ้ มีกรงอยู่ข้างในนู้นเยอะนะ
เฮ้ยเข้ามาใกล้แล้วเหรอปะ
น่าจะสวยหรือเปล่า
กลัวเราเอาโรคไปติดสัตว์ พวกนี้
น่าจะหายากนะดู อุ้ย
นี่นี่ลิง
อุระอุตัง
มันขึ้นมาแล้ว
ลิงอุระอุตัง
หรือว่าเป็นสัตว์มาใหม่เขาก็เลยนี่วะ
มันกินหรือเปล่า
ไม่ใช่กักกันโรคก่อนที่จะมาฝั่งนี้เลยนะ
เดี๋ยวมีโล่อะ
อืม
เอามาตีตัวอื่น
ใช่ถ้าเกิดเป็นโรคแล้วจะมาติดพวกนี้
เดี๋ยว
ไม่ต้อง
มีควายป่าเหรอ
สัตว์ อะไรอะ
ป่า กวางกวาง
กวางป่า
กวางป่าโหนนะ
อยู่ในป่านู่นไม่ออกมาเห็น
เนี่ยลองมาคิดดูดิป๊าป๊า เธอคิดว่าแดดมันไม่ได้มีผลร้ายอะไรเธอดูดิขนาดแป๊บเดียวยังแสบเนาะ แล้วเธอเอานกมาตากแดด ไม่ใช่ฆ่านก ไม่เอานกมาตากแดดทำทำนกแดดเดียว
เออ ป๊าป๊าป๊าจะโดนผีหลอก
อุ้ยเห็ดเห็ด
เฮ้ยอะไรอะป๊าป๊า
เห็ดขึ้น
มัชรูม
โอเค
นกกระจอก
เอ้ย สนีสนีเออไม่ใช่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า โอ้ มันก็จอกแคบ
กระจอกเต้ ไม่กิน ไม่กิน
เอา
โหเวรกรรม
หมดละอยู่ข้างหลัง
หมดแล้ว
กินขนม เดี๋ยวนี้เขากินเขากินขนมขบเคี้ยว
กล้วยก็กินนะเห็นไหมน่ะ